สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เข้าสู่ช่วงต้นสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังคงอยู่กับโปรแกรมการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงเวลานี้เนี่ยแทบจะเป็นลีกใหญ่ลีกเดียวที่ลงสนามทำการแข่งขันกันแบบวันเว้นวันเลยทีเดียวครับ และในช่วงต้นสัปดาห์วันนี้นะครับก็จะมีโปรแกรมที่น่าสนใจที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยความพร้อม ก่อนที่จะลงสนามทำการแข่งขันกันนั่นคือแอสตันวิลล่าเจอกับไบรตันแล้ววันนี้อีกคู่หนึ่งนะครับก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับนิวคาสเซิลช่วงคู่นี้เนี่ยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับไปดูความพร้อมของคู่แรกกันก่อนนะครับตีสองสี่สิบห้านาทีแอสตันวิลล่ากับไบรตันคู่นี้ถือว่าเป็นบอลที่ดูเผินๆก็น่าจะสนุกอยู่แล้วนะครับแอสตันวิลล่าเกมล่าสุดไปแพ้นิวคาสเซิลมาขาดลอยศูนย์ประตูต่อสามก็ทำให้วันนี้ก็ต้องมองหาชัยชนะให้ได้นะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นช่วงนี้เนี่ยเป็นการแพ้สองจากสามเกมหลังสุดแต่อย่างไรก็ตามการแพ้สองนัดของวิลล่าเป็นการเล่นนอกบ้านทั้งสองเกมครับแต่ว่าถ้าเป็นผลงานการเล่นในบ้านก็ยังคงชนะรวดสามเกมหลังสุดนะครับนักเตะอย่างโอริวัตกิน มอร์แกนโรเจอร์ก็พร้อมที่จะลงสนามนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจอห์นดูรันอีกหนึ่งกองหน้าติดโทษแบนเพราะว่านัดก่อนเนี่ยโดนไล่ออกไปครับขณะที่ไบรตันกันบ้างเกมล่าสุด ศูนย์ศูนย์ ครับเล่นในบ้านกับเบรนท์ฟอร์ดเสมอกันไปแบบไม่มีประตูนะก็ทำให้ตอนนี้ไม่ชนะใครมาหกเกมติดต่อกันก็เรียกได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ไม่ได้ดีมากนะครับเสมอสี่แล้วก็แพ้สองนัดนักเตะแนวรุกวันนี้พวกชอเปโดคารุมิโตมะและก็ฮูเลโอเอนซิโซก็น่าจะลงสนามครับแต่อย่างไรก็ตามจากฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยโอเคตอนนี้ของไบรตันแล้วก็แอสตันวิลล่าเองถ้าเล่นในบ้านยังคงไว้เนื้อเชื่อใจได้อีกอย่างหนึ่งไบรตันมาเยือนที่นี่ครับสองปีหลังสุดก็แพ้กลับไปแบบไม่มีคะแนนทั้งสองแมตช์นะครับผมมองว่าวันนี้แอสตันวิลล่าครับคงเป็นเกมที่ไม่ง่ายมากนักแต่ว่าที่เด็ดที่ขาดพื้นที่สุดท้ายยังคงมีดีกว่าไบรตันที่เรื่องของแนวรับก็ยังไว้อกไว้ใจไม่ได้แล้วก็การเล่นเกมเยือนก็ยังลูกผีลูกคนมากๆวันนี้แอสตันวิลล่านะครับถ้าไม่ยิงทิ้งยิงขว้างคมพอก็มีโอกาสเบียดชนะไบรตันได้นี่คือมุมมองในคู่แรกนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับอยากอัปเดตติดตามกันยังไงฝากช่องกด follow กดติดตามกันด้วยนะครับสนทนาพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยแล้วก็ทักทายรายงานตัวได้ที่หน้าช่องโปรไฟล์ได้ด้วยนะครับส่วนคู่หนึ่งครับตีสามที่บอกว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงคือแมนยูเจอกับนิวคาสเซิลแมนยูเป็นที่ทราบกันครับเกมล่าสุดก็ไปแพ้วูฟในการออกไปเยือน ศูนย์สอง นะครับทำให้สามเกมหลังในทุกรายการเนี่ยแพ้รวดและเสียไปถึงเก้าประตูและถ้ามองถึงเกมลีกอย่างเดียวตอนนี้แมนยูเนี่ยแพ้มาสี่จากห้าเกมหลังสุดที่เล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับแล้วปัญหาวันนี้คือบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับเพลย์เมคเกอร์คนเก่งติดโทษแบนลงเล่นไม่ได้เกมรุกก็ยิ่งน่าเป็นห่วงกันเข้าไปอีกเกมรับก็อยู่ในช่วงที่เสียง่ายๆมากๆโดยเฉพาะการเล่นลูกเตะมุมของคู่แข่งแมนยูจะเสียแบบนั้นเป็นประจำมาดูนิวคาสเซิลกันบ้างตรงกันข้ามครับฟอร์มการเล่นณปัจจุบันนั้นล่าสุดเอาชนะแอสตันวิลล่าไป สามศูนย์ ทำให้ตอนนี้ชนะรวดสี่เกมหลังสุดและในสี่เกมตรงนั้นยิงได้ถึงสิบสี่ลูกนะครับและเสียไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้น เรียกได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงมั่นใจฟอร์มการเล่นกลับมาเก่งแล้วก็สวยหรูมากๆฟอร์มของอเล็กซานเดอร์อีซัคแอนโทนีกอร์ดอนและก็ซันโดโตนาลีนี่แค่บางส่วนนะเล่นดีครับกำลังกลมกล่อมมากๆถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะบุกมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนยูที่แมนยูเองก็ต้องการชัยชนะแต่ก็มองว่าไม่ง่ายครับสำหรับเจ้าถิ่นทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลน่าจะมีอย่างน้อยๆหนึ่งคะแนนและถ้าสวนเก่งนะครับ คมๆยิงประตูแบบไม่ได้ยิงทิ้งยิงขว้างเยอะมากโอกาสที่นิวคาสเซิลณชั่วโมงนี้ฟอร์มการเล่นจะมีมากกว่าชนะนะครับจะมีมากกว่าเสมอแมนยูคือจะไปชนะแมนยูเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ได้นะครับเกินเลยที่จะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ครับนิวคาสเซิลผมมองว่าอย่างน้อยๆวันนี้น่าจะเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในวันอื่นๆครับวันนี้สวัสดีครับ